สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีตุลนะครับ คลิปพิเศษ สุริยาเกษตราธิบดี 2566 ลัคนาราศีตุลครับ โชคลาภดีที่สุดในรอบปีนี่ทำไมถึงกล้าพูด <laughs> ชาวลัคนาราศีตุลนะก่อนอื่นครับไหว้พระไหว้เจ้ากันก่อน หิ้งพระมินิมอลครับมูง่ายๆแบบมินิมอลมีลิ้นชัก รับน้ำหนักสูงสุด 30 กิโลกรัม ขาเหล็กยาวๆเช็ดน้ำได้ นะครับไลน์แอดที่ QR Code ด้านล่างนี้เลยเข้าไปสอบถามผลิตภัณฑ์ราคาและก็สินค้ากันได้นะครับ Line at FASTTECT ครับ www.fasttech.com Facebook Instagram แล้วก็ TikTok ชาวลัคนาราศีตุล ทำไมโชคลาภถึงดีที่สุดในรอบปี ทายแบบง่ายๆ ดาวเจ้าเรือนลาภะ คือดาวโชคลาภของท่าน คือดาวพระอาทิตย์ 18 สิงหาคมนะครับ ตี 2:59 คืนวันที่ 17 ตี 2:59 คืนวันที่ 17 เช้ามาวันที่ 18 ดาวอาทิตย์โคจรเข้าสู่ราศีสิงห์ ดาวเจ้าเรือนของตัวเขาเอง ย้ำอีกครั้ง ดาวอาทิตย์คือดาวโชคลาภของท่าน ดาวอาทิตย์โคจรมาเป็นตำแหน่งเกษตร อยู่ในภพที่เป็นเกษตร แปลว่าความมั่นคงและแน่นอน โชคลาภก็มาแบบมั่นคงและแน่นอน เช่นเดียวกัน ก่อนหน้านั้นเนี่ยในราศีสิงห์เนี่ยจะมีดาวจันทร์ ดาวพุธ ดาวศุกร์ นะอยู่ พอ คืนวันที่ 17 ตี 2:59 เข้าสู่วันที่ 18 ปั๊บ ดาวอาทิตย์โคจรย้ายเข้ามาที่ราศีสิงห์ แสดงว่าสิ่งที่มาให้โชคลาภนั้น ดาวโชคลาภเขาก็กลับมารับ ทันท่วงทีครับ ดาวศุกร์เป็นดาวตัวแทนอะไรบ้าง ดาวประจำตัวท่าน ตัวเองก็ไปอยู่ในเรือนหลักทรัพย์ เรือนโชคลาภ ดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้สนับสนุน เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศก็มาอยู่ในเรือนโชคลาภ ดาวพระจันทร์ดาวการงานก็อยู่ในเรือนโชคลาภ อันนี้ เขาเรียกว่ามาให้ โชคลาภของท่านมาจากไหนหนึ่งมาจากตัวเอง คำว่าโชคลาภ ไม่ได้แปลว่าถูกหวยรวยเบอร์ ไม่ได้ว่าแปล ได้ว่าโชคใหญ่แบบฟุกๆแปลว่าความสำเร็จ อะไรที่ได้มา นั่นแหละคือโชคลาภ ฉะนั้นตัวตนเป็นบ่อกเกิดแห่งโชคลาภตัวตนเป็นบ่อกเกิดแห่งความสำเร็จดาวศุกร์นั้นยังเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะมรณะแปลว่าสิ่งเก่าๆได้โชคลาภจากสิ่งเก่าๆแปลง่ายๆมรดก มรดกตกทอด คำว่ามรดกมีทั้งในแง่ของ หลักทรัพย์ ของบรรพบุรุษ มีทั้งในแง่ของ ตำแหน่งหน้าที่ทางการงานคนเก่าเกษียณออกไป เรานั้นไซก็ขึ้นไปกินตำแหน่งแทนความสำเร็จนั่นแหละ ฉะนั้นมันมาได้หลายรูปแบบทำความเข้าใจตรงนี้กันก่อนนะไม่ได้ทายว่าจะได้เงินล้านเงินร้อยล้าน10 ล้าน แต่ว่ามันเป็นเรื่องของโชคลาภที่ได้มาซึ่งความสำเร็จในชีวิต บอกเกิดมาจากตัวเองบอกเกิดมาจากผู้หลักผู้ใหญ่บอกเกิดมาจากสิ่งที่คาดไม่ถึง และมาจากการงาน มาลุมมาตุ้มอยู่ในเรือนโชคลาภเนี่ยและดาวโชคลาภมาปุ๊บแปลว่าอะไรมารับ ดาวเจ้าเรือนเขามารับ เหมือนกับไปรษณีย์มาส่งของอ่ะเจ้าบ้านไม่อยู่อ่ะ บางทีมันก็โยนทิ้ง แถวหน้าบ้านแล้วมีคนก็เอาหยิบไปถูกไหมแต่นี่เจ้าของบ้านเขาอยู่ ของมาส่งครับ เจ้าบ้านเปิดประตูรับมาเลยเข้ามาเลยนะ อย่างเงี้ยให้เห็นภาพไหมพยายาม อธิบายเรื่อง ความซับซ้อนในมุมของโหราศาสตร์ให้เห็นเป็นชีวิตประจำวัน คือดาวโชคลาภเขาอยู่บ้านเขาอะ ฉะนั้นสิ่งต่างๆที่เข้ามาส่ง เจ้าบ้านเขาเปิดรับเจ้าของบ้านเขาอยู่ฉะนั้นเวลาได้มันได้แน่นอน และเมื่อดาวโชคลาภเป็นเกษตรก็แปลว่าโชคลาภนั้นมั่นคงยาวนาน ก็แสดงความยินดีกับชาวลัคนาราศีตุลด้วย ซึ่งปีนี้ทั้งปีจริงๆแล้วเป็นปีที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีตุลครับ เนื่องด้วยดาวพฤหัส โคจรมาเป็นเจ็ดเล็งลัคนามีตำแหน่งเป็นราชาโชคฉลกเฉลา ผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่าเห็นไหม มีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเอง มันมาแล้ว ทิศทางมันดีเรื่อยๆบวกขึ้นเรื่อยๆและก็มาชัดเจนที่หลังวันที่18สิงหาคมนี้ เพราะดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนโชคลาภมาเป็นเกษตรแล้วตรีโกณร่วมธาตุกับดาวพฤหัส ดาวพฤหัสอยู่ที่ราศีเมษธาตุไฟ ราศีสิงห์ก็คือธาตุไฟ เมษกับสิงห์เขาเรียกว่าเป็นเหมือนกับประตู ที่เชื่อมโยงถึงกันด้วยธาตุเมษสิงห์ธนูเนี่ยเห็นไหมจะทำมุมเป็นสามเหลี่ยมต่อกันหมายถึงเขาร่วมธาตุเดียวกันอะไรที่เกิดขึ้นที่ราศีเมษก็จะเกิดขึ้นที่ราศีสิงห์ แล้วก็จะเกิดขึ้นที่ราศีธนู เขาเรียกว่ามัน สายไฟมันต่อมันข้ามเนี่ยเห็นไหมมันข้ามตั้งกี่ราศีเนี่ยมันต่อตรงเลยอะลักษณะแบบนี้ ฉะนั้นดาวพฤหัสก็จะทำงานเต็มที่ครับเพราะว่าดาวอาทิตย์ เป็นมิตรกับครู โชคลาภทั้งปี มันเริ่มทำงานเต็มที่ คือเขาเข้ามาแล้วเข้ามาตั้งแต่วันที่ 19 เมษายน 2566 แต่ตัวจุดปะทุก็ต้องเนี่ยละตัวดาวอาทิตย์นี่แหละ ที่โคจรตรีโกณร่วมธาตุแล้วมันมาตรีโกณในเรือนโชคลาภ ฉะนั้นชัดเจนครับสิ่งดีๆกำลังเกิดขึ้นของชาวลัคนาราศีตุล นอกจากนั้น ยังกระทบกระเทือนไปถึงหลักทรัพย์ อสังหาริมทรัพย์เลือกสวนไร่นา อาคารบ้านพักคอนโดทั้งหลายใครที่ทำธุรกิจ เกี่ยวกับอสังหาก่อสร้างการเกษตร ก็จะได้รับผลดียิ่งซึ่งมันสอดคล้องนะเพราะดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะและเป็นดาวเจ้าเรือนของตัวท่านเองก็อยู่ในเรือนลาภะแปลว่าท่านจะได้โชคลาภจากทางหลักทรัพย์ด้วย เข้าใจไหม มรณะมรดก หรือจะเป็นลักษณะของใครที่ทำอสังหาแนว บ้านมือสอง เป็นนายหน้า หรือ ผู้ที่ทำธุรกิจรับเหมาก่อสร้างหรือรีโนเวทบ้าน ก็จะได้รับความสำเร็จตรงนี้ เพราะดาวอาทิตย์เมื่อโคจรเข้าสู่ราศีสิงห์เป็นเกษตรอย่างเดียวไม่พอครับ เขาเล็งไปที่ดาวพระเสาร์ซึ่งดาวพระเสาร์นั้นดาวเสาร์ก็หมายถึงการเกษตรงานก่อสร้างงานหนักๆงานใหญ่ๆแถมดาวเสาร์สำหรับชาวลัคนาราศีตุลนั้นยังเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุหลักทรัพย์ เมื่อเป็นหลักทรัพย์ โคจรอยู่ที่ราศีกุมดาวเจ้าเรือนลาภะเล็งไปที่ดาวหลักทรัพย์ ดาวอาทิตย์เป็นดาวธาตุไฟดาวเสาร์เป็นดาวธาตุไฟ เล็งกันคู่ธาตุไฟส่งเสริม ส่งเสริมอย่างเดียวไม่พออาทิตย์เล็งดาวไหนดาวดวงนั้นเพ็ญครับ ยกเว้นดาวศุกร์กับดาวพุธ เพราะเป็นดาวพระเคราะห์วงในอยู่ใกล้กัน อาทิตย์กับศุกร์อาทิตย์กับพุธจะไม่อยู่ตรงข้ามกันเขาจะอยู่ห่างกันแค่ 2-3 ราศีเท่านั้น แต่ดาวเสาร์เนี่ย เห็นไหมเล็งมาอยู่ฝั่งตรงข้ามกับดาวอาทิตย์เลย โลกอยู่ตรงกลาง อันนี้ในคติทางโหราศาสตร์นะ โลกอยู่ตรงกลาง ดาวที่ส่องแสง นะดาวที่ส่องแสงไปผ่าน ดาวเนี่ยเห็นไหมผ่านดาวพุธดาวศุกร์นะจันทร์ก็อยู่กับโลกเห็นไหมผ่านไปถัดจากโลกไปเป็นดาวอังคาร ถัดจากอังคารไปเป็นพฤหัสถัดจากพฤหัสไปเป็นดาวพระเสาร์ส่องแสงไปเรื่อยๆเจอดาวดวงไหนดาวนั้นก็กระทบ กับแสงกลับมาสะท้อนแสงกลับมาเห็นไหมเล็งไปที่ดาวเสาร์ดาวเสาร์สะท้อนแสงกลับมาทำให้ดาวเสาร์นั้นเพ็ญครับ เคยได้ยินแต่จันทร์เพ็ญใช่ไหม ดาวทุกดวงมันเพ็ญได้หมดแหละ เพราะคำว่าเพ็ญแปลว่าได้รับแสงจากพระอาทิตย์แล้วสะท้อนกลับ วันที่18สิงหา ดาวเสาร์ก็เริ่มเพ็ญแล้วได้รับแสงจากดาวอาทิตย์แล้วเพราะเล็งตรงกัน วันที่31สิงหาสิ้นเดือนนะสังเกตดูดีๆพระจันทร์จะโคจรไปอยู่ที่ราศีกุมทำให้พระจันทร์เป็นไงพระจันทร์เพ็ญ เนี่ยพระจันทร์ก็โคจรไปอยู่ตรงข้ามโลก พอไปอยู่ตรงข้ามโลกก็ ตรงนี้ก็พระอาทิตย์ส่องแสงกลางวัน สอดแสงไปถึงฝั่งกลางคืนพระจันทร์อยู่ฝั่งนี้พระจันทร์ก็เพ็ญ วันที่31สิงหาก็ขึ้น15ค่ำ ขึ้น14หรือขึ้น15ประมาณนี้แหละ นะเพราะการที่ดาวพระจันทร์เพ็ญได้เนี่ยมันก็จะเริ่มตั้งแต่14ค่ำ15ค่ำแต่เอาง่ายๆถ้าพระจันทร์เพ็ญเต็มดวงเมื่อไหร่ท่านลองสังเกตดูอะ ลองเอานิ้วชี้ไปที่ดาวพระจันทร์นะ เสร็จแล้วลองกางนิ้วข้างๆไม่ว่าจะเป็น นิ้วกลางหรือนิ้วโป้งก็ได้ ดาวเสาร์จะอยู่ตรงนั้นแหละมันจะอยู่ใกล้ๆกัน และท่านจะเห็นแสงดาวเสาร์ด้วยตาเปล่า ปกติดาวเสาร์เป็นดาวที่อยู่ห่างไกลมองเห็นไม่ได้ด้วยตาเปล่า แต่เมื่อดาวเสาร์เพ็ญเขาจะส่องแสงและทำให้เห็น และยิ่งในวันที่31สิงหายิ่งเป็นวาระพิเศษเพราะพระจันทร์จะเพ็ญตรงนี้ฉะนั้น เราจะมีจุดสังเกตไง ว่าพระจันทร์เพ็ญตรงไหนดาวเสาร์มันอยู่ใกล้ๆแล้วมันเพ็ญตรงนั้น อ่ะ แล้วมันจะเกี่ยวยังไงกับฉัน <laughs> ลัคนาราศีตุลบอกแหมวิชาการเยอะเหลือเกินนะอาจารย์นะ ก็มันดีอะครับดาวเจ้าเรือนหลักทรัพย์ เพ็ญแปลว่าอะไรบริบูรณ์ เต็ม นะพอเต็มแล้วเป็นไงก็ดีครับ ฉะนั้นก็จะได้โชคลาภเพราะดาวที่เป็นดาวโชคลาภ ส่องไปยังดาวหลักทรัพย์หลักทรัพย์กับโชคลาภเป็นคู่ธาตุกันโอ้โห ก็มีโอกาสได้ทรัพย์สิน ได้เงินได้ทอง ได้ของพิเศษ เป็นสิ่งที่อยากได้ จะเยอะจะน้อยอันนี้มันแล้วแต่ดวงส่วนตัวแล้วแต่บุญวาสนาแต่ละคน บางคนได้อะไรนิดอะไรหน่อยก็ถือว่า เหมาะสมฐานะแหละ เพราะบางคนใช่ไหมลัคนาราศีตุลบอกดวงดี ดีแต่ละคนไม่เท่ากัน บางคนได้เงินล้านโอ้โหดีใจตาย บางคนบอกโอ้โห10 ล้าน20 ล้านนี่ยังปาดเหงื่อเลยต้องระดับ100 ล้านถึงว่าโชคดีนี่บางคนมันเป็นอย่างนั้นนะฉะนั้นเอาเป็นว่าดีครับทั่วหน้าแต่ดีแต่ละคนก็อยู่ที่เขาเรียกว่าบุญภาวาสนาส่งของแต่ละท่าน ปัจจุบัน สถานะเป็นอย่างไรมันก็ดีขึ้น ในกรอบของฐานะ มันไม่ได้ว่าพลิกชีวิต นะหาเช้ากินค่ำอยู่ๆจะได้ นะรางวัลแจ็คพอตรางวัลที่1 10 ใบอะไรเงี้ยนะแหม อันนี้ก็จนปัญญานะไม่รู้จะทายได้ยังไง คือโชคลาภดีความสำเร็จดี อย่างที่บอกครับผมบอกว่าตั้งแต่ต้นคลิปว่าโชคลาภของแต่ละคนนั้นมันมาไม่เหมือนกัน มันไม่ได้มาเป็นถูกหวยรวยเบอร์เหมือนกันทุกคน บางคนหน้าที่การงานได้รับตำแหน่ง บางครั้งได้รับโชคจากการเสี่ยงโชคบางครั้งทำธุรกรรมธุรกิจ สำเร็จได้เงินก้อนเป็นมาได้ทุกทาง ฉะนั้นคลิปนี้จึงมาบอกว่า อย่าอยู่เฉยๆ มันเป็นช่วงกอบโกยมันเป็นช่วงที่ท่านจะต้องลุยต้องสู้ นะหนักหนาสาหัสแค่ไหนถือว่าดวงเปิดให้ท่านได้มีโอกาส ในการคิดอ่าน ทำธุรกรรมธุรกิจหรือ ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความรักปฏิบัติหน้าที่ด้วยความรับผิดชอบ แล้วทำสิ่งที่ถูกที่ควร แล้วท่านจะได้รับผลดี เขาเรียกว่าดวงเปิดแล้วไง พอดวงเปิดทำอะไรมันก็สำเร็จ แต่ความสำเร็จแต่ละคนใช่ไหมไม่เหมือนกันและไม่เท่ากัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอให้ประสบผลสำเร็จดั่งใจหวังสำหรับชาวลัคนาราศีตุล มันดีได้ทุกทาง ดีมาจากตัวเองดีมาจากมรดกดีมาจากผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริมดีมาจากหน้าที่การงานที่ทำดีมาจากหลักทรัพย์ ที่จะได้ ใช่ไหมมันอยู่ที่ว่าเราประกอบอาชีพอะไรเรากำลังทำอะไรอยู่ ชาวลัคนาราศีตุลถ้าทำเกี่ยวกับอสังหาถ้าทำเกี่ยวกับที่ดินการเกษตรเนี่ยอันนี้เบอร์หนึ่งได้ดีชัดเจนท่านที่เป็นข้าราชการ ตำแหน่ง เลื่อนยศเลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง และยิ่งช่วงนี้ บ้านเมืองกำลังเปลี่ยนผ่าน พลิกขั้ว <laughs> พลิกขั้วนะ สายของเราเนี่ยเส้นสายของเราเนี่ยโอ้โห โดนบีบโดนปิดมานานแล้วบางทีมันอาจจะเป็นช่วงเปิดมาแล้ว มันเป็นช่วงเปิดมาแล้วนะครับ อันนี้ก็ว่ากันในเรื่อง แวดวงราชการนะอันนี้ใครที่รับราชการอยู่จะเข้าใจ นะแต่ละสายมันไม่เหมือนกัน นะครับ แต่โอกาสมาเป็นของท่านและชาวลัคนาราศีตุลนะครับก็ขอให้ ทำสิ่งดีสิ่งที่ใช่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันจะได้มา มันเป็นจังหวะที่จะได้มันก็ต้องได้แต่อย่างที่บอกครับได้มากได้น้อย ก็เรื่องของบุญกรรม นะเรื่องบุญทำกรรมแต่งวาสนาของแต่ละคนไม่เท่ากันแต่ขอให้ได้สำเร็จดังตั้งใจหวังทุกคนครับสำหรับชาวลัคนาราศีตุล ผมดูแผนที่ดวงดาวเอามาบอกกล่าวให้ท่านฟังนะครับอยู่ที่วิจารณญาณของท่าน นะ ถ้าบอกว่าดีก็อยู่เฉยๆเดี๋ยวมันดีเองดูซิจะแม่นไหม <laughs> ถ้าแบบนี้นี่ก็แหมนะอ่ะแล้วแต่ถ้าเกิดว่าอ่ะฟังแล้วแหมงานอะไรต่างๆมันค้างอยู่ก็เอาไปจัดการทำให้เรียบร้อยบางทีมันเป็นช่วงของการทำน้อยแล้วได้มาก นะปิดจ็อบทุกสิ่งทุกอย่างทำอะไรให้มันดีทำให้เสร็จส่งงานให้ทันเวลาติดต่อธุรกรรมปิดดีลปิดอะไร บางทีความสำเร็จมันจะมาทันใจมาแบบโชคใหญ่เพราะดวงดาวมันก็บอกระยะเวลาในการที่จะได้ก็คือหลัง18สิงหาจนถึง18กันยาอันนี้ชัดเจนครับก็ขอให้เร่งทำ ธุรกรรมธุรกิจ ภารกิจหน้าที่ต่างๆให้สำเร็จดังใจหวังแล้วให้สมหวังดังที่ตั้งใจทุกคนครับสำหรับชาวลัคนาราศีตุลคลิปนี้ก่อนจากไปฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ใส่กระดิ่งให้ด้วยนะครับ กด Super Thanks เลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟกันได้และถ้า สนใจสมัครสมาชิกนะสนับสนุนช่องนะครับเดือนละ100 บาทนะกดแชร์ที่เขาเรียกว่าสมัครสมาชิกได้เลยยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่รับชมรับฟังขอให้ชาวลัคนาราศีตุล ดวงเป็นดั่งคำทำนายโชคลาภดีที่สุดในรอบปีคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ